รวบแก๊ง scammer หลอกเป็นผู้แนะนำการลงทุนเทรดทองผ่านแอปพลิเคชัน กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง และศูนย์ต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์โดยกองบังคับการปราบปราม เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมร่วมกันจับกุม 6 ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา ประกอบไปด้วย นางสาวณัฐินีอายุ 30 ปี นายคทาทิพย์อายุ 34 ปี นางสาวอัศรีดาอายุ 25 ปี นายศิละอายุ 58 ปี นางสุการอายุ 68 ปี และนายอาปออายุ 20 ปีสัญชาติเมียนมา ในความผิดฐาน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ซ่องโจร และฟอกเงิน พร้อมตรวจยึดของกลางเป็นเงินสดจำนวนกว่า 1 ล้านบาทสร้อยคอทองคำจำนวน 1 เส้น โทรศัพท์มือถือจำนวน 7 เครื่อง เครื่องนับเงินสดจำนวน 1 เครื่อง สมุดบัญชีธนาคารจำนวน 6 เล่ม หนังสือเดินทางจำนวน 1 เล่ม รถยนต์จำนวน 2 คัน บัตรกดเงินสดจำนวน 14 ใบ เสื้อผ้าที่ใช้ในวันกระทำความผิดจำนวน 6 ชุด และ iPad จำนวน 1 เครื่อง สืบเนื่องมาจากผู้เสียหายรู้จักกับหญิงรายหนึ่งที่ชื่อว่าออมนิชา ซึ่งได้ทักเข้ามาคุยทางแชทออนไลน์ โดยหญิงรายดังกล่าว มีรูปโปรไฟล์เป็นหญิงสาวผิวขาว รูปร่างหน้าตาดี ลักษณะเป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือ ชักชวนให้ลงทุนทองคำในตลาดโลก ในลักษณะของการเทรดทองระยะสั้นภายใน 10-20 นาที โดยอ้างว่าจะมีบุคคลทำหน้าที่เป็นผู้วิเคราะห์แนวโน้มให้ ผู้เสียหายมีหน้าที่เพียงลงเงินอย่างเดียว พร้อมให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน และไทย ID ผ่านลิงก์ที่ส่งมาให้ในไลน์จนผู้เสียหายเกิดความหลงเชื่อ ร่วมลงทุนจำนวนหลายครั้ง เป็นเงินรวมกันกว่า 1 ล้านบาท ต่อมาเมื่อผู้เสียหายพยายามเปิดเข้าใช้งานแอปพลิเคชันดังกล่าว ปรากฏว่าไม่สามารถเข้าใช้งานได้ แอปพลิเคชันได้หายไปจากโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหาย และเมื่อพยายามติดต่อหญิงรายดังกล่าวทางไลน์ก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย จึงเชื่อว่าถูกหลอกลวง และเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนสน.บึงกุ่ม เพื่อร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย ต่อมาฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลศูนย์ต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์ ได้ส่งมอบข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 4 กองบังคับการปราบปราม ให้ทำการสืบสวนร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บึงกุ่ม เพื่อสืบสวนและพิสูจน์ทราบเกี่ยวกับตัวผู้กระทำความผิด และนำมาดำเนินการตามกฎหมาย จากการสืบสวนพบว่า เครือข่ายคนร้ายได้แบ่งบทบาทหน้าที่กันทำเป็นขบวนการ ใช้เทคนิคหลบเลี่ยงการตรวจสอบหลายชั้น โดยใช้ 3 ช่องทางหลักในการรับเงินจากผู้เสียหาย ช่องทางแรกโอนเข้าบัญชีธนาคารของม้าแถวที่ 1 ก่อนมีการโอนเงินต่อไปยังต่างประเทศผ่านช่องทาง Payment Gateway และฝากเข้าแพลตฟอร์มซื้อขายทรัพย์สินดิจิทัล เปลี่ยนเงินสดเป็น USDT ก่อนที่จะมีการโอนไปยังกระเป๋าเงินดิจิทัลที่ไม่สามารถระบุตัวตนผู้ใช้ได้ ช่องทางที่ 2 คือการนัดส่งมอบเงินกับกลุ่มคนร้ายที่ร้านกาแฟสตาร์บัคในพื้นที่จังหวัดราชบุรี และจังหวัดกรุงเทพมหานคร ก่อนนำเงินไปส่งมอบให้กับหัวหน้าคนจีน ช่องทางที่ 3 คือการโอนเข้าบัญชีธนาคารของกลุ่มขบวนการรับจ้างถอนเงินสด เพื่อเบิกถอนผ่านเจ้าหน้าที่ธนาคาร ก่อนนำเงินสดไปส่งมอบให้กับหัวหน้าคนจีน ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 4 กองบังคับการปราบปราม ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บึงกุ่มทำการสืบสวนขยายผลจนสามารถออกหมายจับผู้กระทำความผิดได้จำนวน 7 ราย ก่อนร่วมกันจับกุมได้ในหลายพื้นที่ พร้อมตรวจยึดทรัพย์สินก่อนนำส่งพนักงานสอบสวนสน.บึงกุ่มเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป